ครับผม นี่ เดี๋ยวขอจะคลิปก่อนขอจะคลิปก่อน พยัคฆ์อิสานมาแล้วครับผม อยากหายไป ร่วมเดือนครับ มาแล้ว ร่างกายยังฟิตเหมือนเดิมครับ พร้อมชกทันทีเลยครับร่างกายตัวนี้ ร่างกายฟิตเต็มร้อย กายฟิตเต็มร้อยครับผม จากหายไป ร่วมเดือนครับ เป็นการบาดเจ็บด้วยครับผม โอเคครับ อันนี้ก็นักมวยจากศรีเกตอีกคนครับ เป็นครูพละครับผม ร่างกายดีมากครับ